บริหารจัดการเวลายังไงไม่ให้เครียดฉบับเด็กปี 1 มันก็เครียดอยู่ดีอะเราชอบแบ่งแบบนี้ว่าเราอะจะแบ่งเป็นปฏิทินเลยว่า มีสอบวันไหนบ้าง ซึ่งมอเราอะจะบอกล่วงหน้าเลยว่า มีสอบวันไหน มีโปรเจกต์งานวันไหน มี present งานวันไหนทำให้เราอะลดภาระได้มากขึ้นทำให้เราบริหารเวลาได้ดีขึ้น เราก็เลยชอบเอาปฏิทินตรงนั้นอะมาใส่ปฏิทินของเรา เพราะว่าเราจะได้รู้ว่า โอเค week นี้ทำอะไร week นี้ทำอะไร แล้วก็งานก็เหมือนกัน week นี้ถ่ายอันนี้ week นี้ถ่ายอันนี้ week นี้ไปเที่ยวนะ หรือว่าบางครั้งอะถ่ายงานเรียน แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอะเที่ยวติดต่อกันเลย ซึ่งแน่นอนว่าเราต้องบริหารให้ทัน ช่วงเรียนอะไม่ยาก แต่ว่าช่วงสอบอะยากมาก เพราะว่า คือบางวิชามันยาก อ่ะ เช่นส่วนตัวคณะอื่นเป็นไงเราไม่รู้ แต่ว่าถ้าเศรษฐศาสตร์มันจะยากตรงที่ ถ้าเป็นวิชาภาษาอังกฤษอะหรือว่าถ้าเป็นวิชาคำนวณอะมันจะยาก อังกฤษอะไม่เท่าไหร่ แต่ว่าถ้าเป็นคำนวณ เช่นตัวเลขเนี่ย กราฟ แล้วก็เกี่ยวกับการลงทุน เกี่ยวกับการคำนวณตัวเลขเยอะๆ มันจะใช้เวลานานมาก เพราะว่าเราเป็นคนที่ไม่เก่งตัวเลข เราก็เลยต้องแบ่งเวลาว่า โอเค ถ้าเราจะเที่ยววันนี้ เราก็ต้องอ่านหนังสือก่อนล่วงหน้า ถ้าเราไม่อ่านก่อน เราก็ต้องมาอ่านวัน Night Miracle ซึ่งแน่นอนว่า เราต้องยอมรับตัวเองให้ได้ว่า ถ้าคะแนนออกมาไงเราต้องยอมรับมันให้ได้ ซึ่งแน่นอนว่าเรายอมรับมันได้เพราะว่าบางครั้งเราอ่านไม่ทัน ซึ่งมอกรุงเทพแน่นอนว่ามันชิลอยู่แล้วตอนเรียนน่ะ ตอนเรียนขอย้ำว่าตอนเรียนนะใครบอกว่ามอกรุงเทพจบง่ายเนี่ย อยากขยำจริงๆเลยคือ นี่ขนาดปี 1มอกรุงเทพอะเราจะแบ่งเวลาเป็น3ส่วน เรียน ทำงาน นอน เอาสี่อย่าง เที่ยว สี่อย่าง สี่อย่าง ซึ่งแน่นอนว่าเราต้องหา key หลักให้เจอ พอเราหา key หลักเจอ ไอ้ key รอง1 2 3อ่ะ มันจะง่ายมากกับการบริหารเวลา บริหารเวลาไงไม่ให้เครียด ผ่าน F ก็พอแล้ว อ่ะสำหรับเราอ่ะ ปี 1มันชิลอยู่แล้ว เพราะว่าพี่ปี 4มหาลัยนี้แล้วก็มหาลัยอื่นเขาก็ปี 1อะชิลอยู่แล้ว ไม่ต้องห่วง ไอ้ปี 2ปี 3แม่งจะหนักตาม อ่ะ เชื่อ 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 ซึ่งแน่นอนว่าจริง ซัมเมอร์ชิลมาก ต่อมาปี 1เทอม 1ชิล ปี 1เทอม 2เริ่ม ค่อยๆเริ่มไต่ระดับขึ้นไปเรื่อยๆว่า ก็จริงอย่างที่พี่เขาบอก ก็เลยต้องใช้ชีวิตได้คุ้ม เที่ยว นอน อ่านหนังสือ แล้วก็กลับบ้าน คือแบบนอนกับเที่ยวนี่กิจกรรมหลักมาก เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่สำคัญมากสำหรับเรา คือส่วนตัวเราอาจจะเป็นแค่ 1% ก็ได้ที่ขี้เกียจแบบนั้น ซึ่งก็เลยต้องบริหารจัดการเวลาดีๆเลยว่าช่วงเวลาไหนทำอะไรบ้าง เพราะว่าไม่งั้นอะเราลืม ของเราจะแบ่งเป็น week เลยว่า week ไหนทำอะไรบ้าง อุ้ยไม่จะจบเทอมแล้วนี่ เดี๋ยวเลื่อนลง เห็นปะมันจะเป็นแบบนี้ สีเขียวสำหรับเราอ่ะ มันจะเป็นสอบหรือเรียนปกติ ส่วนอันไหนที่ยากอ่ะ เราจะไฮไลท์ไปเลยว่า ไฮไลท์สีดำไว้เลยว่า สอบ อันเนี้ยแม่งยากชัวร์ก็เลยอ๋อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ สิ่งที่ห้ามลืมเด็ดขาดถ้าไม่อยากเจอเหมือนเรา จ่ายค่าน้ำค่าไฟให้ครบนะคะ ถ้าไม่อยากโดนตัดน้ำตัดไฟ เราโดนมาแล้ว ของในตู้เย็นเน่าหมด คือของแช่ฟรีซกุ้งปลาหมึกปลา everything ต่างๆ คือเน่า เน่าแบบเบคอนยังเน่าอ่ะ คือปิดเทอมไปเดือนหนึ่งอ่ะ คือแบบ เอ้ยทำไมเปิดไฟไม่ติดวะคือลืมจ่ายค่าไฟ โดนปรับด้วย ถ้าไม่อยากพลาดก็ตั้งปฏิทินไว้ว่าของเราอ่ะ จะจ่ายช่วงประมาณวันที่29แล้วก็31อันเนี้ยคือเราจะจ่ายครบค่าเน็ตค่าน้ำค่าไฟ หรือว่าค่า everything ต่างๆ เราจะจ่ายครบในช่วงนั้นเลยแบบนี้ เห็นปะสีแดงๆอ่ะ เราจะเขียนไว้เลยว่าจ่ายค่าน้ำไฟเน็ตจ่ายค่าคอนโด อะไรอย่างเงี้ย หรือว่าเราจะเตรียม เขียนไว้เลยว่า วันนี้อยู่ต้องจ่ายอันนี้อะไรอย่างนี้ อันนี้คือมาแชร์วิธี <laughs> อันนี้คือมาแชร์วิธีบริหารเวลาเรียนสำหรับเด็กปี 1ของมอกรุงเทพ ซึ่งแน่นอนว่าเรียนบ้างเล่นบ้าง เที่ยวบ้างเป็นเรื่องธรรมดามันต้องใช้ชีวิตให้คุ้ม ก็ถ้าใครมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้ หรือว่าถ้าคอมเมนต์ไหนที่ต้องตอบยาวหน่อยก็จะมาทำคลิปให้ คลิปนี้ไปแล้ว ไปอาบน้ำแล้ว ตอนนี้8โมง20แล้ว ยังไม่ได้อาบน้ำเลย มีเรียน8โมง40บ๊ายบาย คลิปสุดท้ายแล้ว background แบบนี้คลิปสุดท้ายแล้ว